สวัสดีครับชาวคริปโตคาไทยครับผม วันนี้น่าจะเป็นข่าวไม่ดีสักเท่าไหร่ ผมขออนุญาตเปิดไปที่เพจ Top Game Thailand ของคุณแบงค์นะเขามีแฟนเพจแล้วก็ YouTube ก็ลองไปเข้าดูก็ได้ครับผมเขาค่อนข้างจะอัปเดตข่าวสารเกมพวก เอ็น เอฟ ที ค่อนข้างเยอะเขาก็เล่นหลายเกมอยู่ ก็เนี่ยนะฮะคุณแบงค์ก็สรุปมาให้ว่าจากทุกประกาศทั้งหมดในช่อง Telegram จนมาถึงประกาศล่าสุดนะฮะที่มีการซื้อหุ้นคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาบอกว่าเราสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า C-City Soft Rug แน่นอน ไปหาดูคอมเมนต์เอาแล้วกันครับไม่เดี๋ยวหาว่าผมไปพาดพิง ซึ่งผมพอละ เดี๋ยวผมเหลือรถไว้สักสองคันแล้วกัน อันนี้มันเป็นคันแรกของผมนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามวัน อันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะเก็บเอาไว้จนกว่าเกียร์มันจะแตกเนาะ อันนี้ผมว่าเรียกว่าไม่แม่งไม่แตกหรอก แต่ผมพอละแม่งขี้เกียจมาเติมน้ำมันแล้วมานั่งวิ่ง ก็เหลือสองคันเอาไว้วิ่งเล่นๆแล้วกัน เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันนี้ผมขายทิ้งแม่งกันนะ เดี๋ยวขอดู Marketplace นิดนึงผมคัดเลยเอ่อ common ตอนนี้เก้าหมื่นขอ refresh อีกรอบนึงนะเก้าหมื่นห้าขายละไม่เอาละเสียเวลาชีวิตชิบเป่งเลยเอ่อซุปเปอร์คาร์ดิหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะฮะขายด้วยกูตังค์ละชั่วโมงเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันใช่ไหมขายเลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแต่เราอยากปล่อยเร็วสี่หนึ่งสองสามกดช้าๆชัดๆนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันขายเลยครับไม่เก็บแล้วไอ้เหี้ยเสียเวลาชีวิตมากยังอยู่อยู่นะผมกด refresh อีกทีดิตั้งแม่งเลยดีกว่าต่อเลยไม่เอาละคันนี้ขายต่อเลยนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันลดราคาหนึ่งสี่เก้าเก้าแปดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันอย่ากดผิดนะชิบหายนะฮะกดผิดเนี่ยหก S F W ขายแม่งเลย อันนี้ผมจริงๆผมเสียดายเลเวลนะ ขายแม่งเลย หนึ่งแสน เดี๋ยวเมื่อกี้ขายเท่าไหร่วะ อ่า ยังมาตัดราคาอีกนะ เดี๋ยว refresh ดิ ยังยังยังไม่หายไปอีกนะ ยังยังมีคนมาตัดราคาอีกนะ โดดกันโดดกัน มาเดี๋ยวไปดู Legendary ต่อ อีกสองคันผมขายทิ้งแม่งแหละ ขายกันหนึ่งสามเก้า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  อ่ะผมดีใจดีอะ หนึ่งสาม หนึ่งแสนสามหมื่น เก้าร้อยแล้วกัน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าร้อย เฮ้ยไม่ใช่นี่หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดพลาดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะขออีกทีสิ เจเนอรี่ขายกันเท่าไหร่นะ ผมตีว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นแล้วกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นใช่ไหม หนึ่งแสน สามหมื่น เก้าพัน เก้าร้อย เอ้าลืมใส่แคปชั่นไว้เดี๋ยว หก P P F ขายไป อะไรวะ สามคันละ อ่ะ ไปยังไปยังไหน refresh อีกทีดิ ยังไม่ออกเว้ย นี่ตั้งเป็นคันแรกนะยังไม่มีคนมาซื้ออีกนะ หนึ่งแสน หนึ่งเอ่อหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คันนี้ขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยห้าสิบ ห้า N N Z หนึ่งสองสามอ่ะคันสุดท้ายสองคันผมเก็บเอาไว้นะดูต่างหน้าหนึ่ง ซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวไปดูราคาซิตอนนี้เท่าไหร่ ซุปเปอร์คาร์ แสนถ้วน อ่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชัวร์นะ S K R T confirm เดี๋ยว refresh ซิรถหายไปยัง ยังยังยังอยู่ครบนะห้าคัน เดี๋ยวขายได้ไง เดี๋ยวผมมาดูรายได้ที่ได้นะ ก็หลังจากขายหมดแล้วนะฮะผมเหลือเก็บไว้สองคันแล้วกัน เอาไว้ดูต่างหน้านะ คันนี้คันแรกของผมเนาะก็ ขอบคุณมาก ทำเงินให้ผมเยอะแล้วก็ งอกรถ งอกจอบอม อันนี้เป็น คันแรกที่ผมรี ตีบวกนะฮะแล้วมันได้มาก็ เก็บเอาไว้ ใส่ไอเทมให้มันนิดนึง เผื่อเดฟกลับมาทำมี พี วี พี ข้ามเกมอะไรเงี้ย ผมใช้คำว่า คาดเดาแล้วกัน ถ้าเดฟมาเห็น โอเคครับผมไม่นึกถึงเมื่อก่อนเลยว่าแม่งจะมาถึงวันนี้ได้ที่ว่า เกมแม่งไม่ แม่งไม่แตกอะ แต่ก็ <laughs> แม่งเหมือนแตกนะฮะ ตามนะผม ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิป ที่ผมทำคลิปโตคาตั้งแต่คลิปแรก จริงๆผมไม่อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปท้ายนะ ก็หวังว่าเดฟ อาจจะกลับมาให้เราทำเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอบคุณที่ติดตามด้วยกันมา ตั้งแต่ผมมีรถคันแรก จนถึงวันนี้ผมต้องขายรถทิ้งแล้วฮะ เนี่ยครับก็ได้กลับมา สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าห้า สี่คา ตีเป็นเงินบาทแล้วได้เท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยว ตีเป็นเงินบาทใช่ไหม พอได้ค่าเบียร์ไหมเนี่ย ตีเป็นเงินบาทแล้วเดี๋ยวเอาไปดูครับผม คลิปผมค่อนข้างเร็วนะผมไม่ได้จดสคริปต์อะไรอยากพูดเลยครับพูดอะ มันมาจากใจอะ ศูนย์สี่ตัวสามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ สามศูนย์หกศูนย์ ก็ เอาตัวคูณนะครับผม เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งร้อย หนึ่งแปด สี่สี่ คูณ เดี๋ยวเมาส์หายครับ สาม เก้า หนึ่ง สองเก้าหนึ่ง จุดเก้าห้า เอ่อ ได้มูลค่าเงินบาทกลับมาสามร้อยเก้าสิบสองบาทนะ ยังไม่โดน หักค่าแก๊สเนาะ ไม่เป็นไร ทำตังค์เรามาเยอะแล้วก็ขอขึ้นนิดนึงแล้วกันพอได้ค่าข้าวค่าเบียร์ค่าแก๊ส ไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะจริงๆครับผมที่ผมก็ใช้คำว่าเศร้าวะ ก็ไม่เชิง แต่เสียดายกับมันที่ว่า ผมเห็นกลิ่นแปลกๆตั้งแต่แม่งเด็บมันปิด Discord ละ ปิด Telegram โอเคครับผม วันหน้าฟ้าใหม่ จำหน้าเดฟมันไว้ได้ดีแล้ว อย่าไปไว้ใจมันอีก รักตังเรานะครับอย่าไปรักเกม ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ของผม อยากให้คลิปนี้ของคลิปโตคาเป็นคลิปสุดท้ายไม่ผมไม่อยากทำต่อแล้ว โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Everybody get your fucking hands up.